อันนี้แก้วมังกรนะพี่
ครับแก้วมังกรครับ
แก้วมังกร
มันจะได้ผลก็คือหน้าฝน
อ๋อช่วงหน้าฝน
ครับ
มีแปลงอันนี้สวนเกษตรผสมผสาน
อันนี้คือราชภัฏมาทำให้
อ๋อราชภัฏอุดร
แต่ป้ายก็พังไปแล้วครับราชภัฏอุดร ไอ้พวกป้ายพวกอะไรราชภัฏอุดรนะครับ
อันนี้เนาะเป็นแปลงผัก
ครับ
เก็บบ่อยไหมครับพี่
ก็เก็บบ่อยครับ
ง่ำ
ฝีมือเด็กนักเรียนนะครับ
แล้ว
ช่วยกัน
ลงแปลงทุกวันไหนครับ
คือประมาณบ่าย 3ครับ บ่าย 3
ทุกวันเหรอครับ
ครับผม ลงมารถผัก
มะละกอ มีกบไหมครับที่นี่
ไม่มีครับ